ครับ ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับอ่าคลิปนี้ก็จะ มาพูดถึงเกี่ยวกับเบรกนะครับ เพราะว่าจักรยานไฟฟ้าส่วนมากนะครับที่ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเบรก เบรกไม่ค่อยอยู่นะ โดยเฉพาะเบรกหน้านะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปนะ วิธีแก้ให้ดูว่าเออทำยังไงเบรกหน้ามันถึงจะอยู่ นะครับ ที่ผ่านมาก็ได้ได้ลองหลายๆวิธีนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าก็ ก็ยังเบรกไม่อยู่อยู่ดีนะ นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ถอดแล้ว ลองมา ทำให้ดูนะฮะว่า ทำไมมันถึงเบรกไม่อยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาถอดดูล้อกันเลยนะฮะเบรกหน้าของรถจักรยานไฟฟ้านะครับ นะครับ ก็ ถอดไม่ยากครับง่ายๆก็ กุญแจก็คือใช้เบอร์สิบสองนะครับกับ เบอร์สิบสี่นะฮะ เราก็ถอดออกเลยนะครับ นะฮะ โอเค นี่คือวิธีถอดก็ไม่ยากครับ ถอดเบรกนะฮะเบรก โอเค นะ จะถอดเบรกออก นะ นี่ครับแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวนะฮะ นะนี่ครับนี่คือเบรกนะ ตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่ใช่เบรกของของรุ่นนี้นะครับ ก็คือพอดีรุ่นรุ่นของมันจริงๆเนี่ย อ่า มันเบรกไม่อยู่ ก็เลย หาตัวนี้มาใส่แทนนะครับ เบรก เบรกของเขาจริงๆนะฮะของของรุ่นนี้นะครับ ของรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะฮะนะฮะ นะครับของรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ แต่ลองเบรกดูแล้วก็เบรกไม่อยู่ฮะ ขนาดดัดแปลงนะครับดัดแปลงมาเป็นแบบปกติ ถ้าเบรกมันจะเรียบๆอย่างนี้นะฮะของที่ติดมากับรถ เลยลองมาทำอย่างนี้ดู แล้วก็ เอาไปใส่เบรกก็เบรกไม่อยู่ครับ อ่า พอ เบรกไม่อยู่ก็เลยมาเสริมเสริมเหล็กนะฮะเนี่ยสังเกตเห็นไหมเสริมเหล็กเข้าไป อีกนิดนึงเพื่อให้มันให้มันให้มันขยายให้มันติดจริงๆมันก็ไม่อยู่ครับ นะฮะ ก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจหา แม็กนะครับล้อแม็กที่มันมีขนาดใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้นะฮะ แล้วก็ผ้าเบรกที่ใหญ่กว่านี้นะมาใส่แทน นะ คิดว่ามันน่าจะเบรกอยู่นะฮะ ถ้า ผ้าเบรกมันใหญ่ นะครับมันก็ต้องเบรกอยู่ นะเราเรามาดูตัวตัวที่ แม็กที่เป็นผ้าเบรกที่ใหญ่นะ เดี๋ยวให้ดูครับ จะเป็น ตัวนี้ฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ อันนี้ใส่ล้อมาเรียบร้อยแล้วฮะ เพื่อสะดวกในการสาธิตนะครับนะครับสังเกตนะฮะนี่ ดู ดูนะฮะ ความใหญ่ของของเบรกนะครับ อันนี้ของของของมันนะ นะครับ อันนี้ถ้าพูดถึง อันนี้นะฮะ ผ้าเบรก แปดสิบ มิลนะไอตัวนี้ผ้าเบรกร้อยสิบมิลนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อไอตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับ น่าจะ ยังไงก็คิดว่าน่าจะเบรกอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เบรกดีกว่า ของเดิมไหมนะครับ นะฮะ แต่เวลาท่านไปหาซื้อนะฮะ ไปหาซื้อต้องดูตรงนี้ดีๆนะฮะต้องดูรูตรงนี้ดีๆเพราะรูตรงนี้ มันแค่สิบมิล นะครับเพื่อจะใส่แกนตัวนี้ แต่ปกติแล้วโดยทั่วไปเนี่ยครับ มันจะเป็น เบรก ขนาดไซส์นี้นะฮะมันจะเป็นเบรกล้อหลัง แล้วล้อหลังเนี่ยรูมันจะใหญ่กว่านี้นะครับถ้าซื้อมาผิดอาจจะใส่ตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องดูว่าผ้าเบรกตัวนี้นะครับ ใช้ สำหรับ ล้อเบรกหน้าหรือเปล่าแล้วก็มีขนาดรูที่ ไซส์ที่มีขนาดสิบหรือเปล่านะครับ อันนี้เราลองมาเปลี่ยนดูนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งที่ ถ้าเปลี่ยนล้อแม็กแล้วผ้าเบรกใหญ่นะอีกจุดหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือเป็น เป็นตัวตัวนี้ ตัวตัวสายเบรก นะครับสายเบรกนี่ต้องเปลี่ยนใหม่ ลองมาเทียบกันดูนะครับสายเบรกของของ ของเดิมที่ติดกับรถมานะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่กว่าไหมครับ นะฮะ ดู ดูเส้นเบรกนะฮะ นะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ยังใหญ่กว่า แล้วดูตัวตัวนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวที่ล็อก ล็อกเบรกเห็นไหม ขนาดก็ใหญ่กว่า นะครับ พอเราเปลี่ยนเปลี่ยนล้อแม็กที่มีผ้าเบรกใหญ่นะครับ ต้องเปลี่ยนสายเบรกด้วยครับ ถึงจะใช้กันได้ นะครับตอนนี้เราก็ มาใส่กันเลยนะครับ มาลองใส่กันเลย นะครับใส่ใส่ไม่ยากครับมัน ชุดนี้นะมันจะใส่กันได้พอดีนะครับ ไม่ยากฮะ ก็คือ เอาตัวนี้เข้าไป แล้วก็เอาตัวเนี้ยเข้าไปตรงล็อกของ อันเดิมพอดีนะแล้วก็เสียบอันนี้เข้าไป นะครับเดี๋ยวนะ นะ ฝั่งนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ก็ต้องใช้ตัว นะฮะ เมื่อกี้ไปไหนเอ่ย อ๋อวิ่งมานี่นะครับ อันนี้นะครับ ใช้ของเดิมเลยครับของเดิม ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยฮะ นะครับ ตัวแหวนรองตัวนี้ใช้ของเดิมครับ ใส่เข้าไป นะฮะ นี่ครับ ได้เลยฮะของเดิม ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากมายครับตัวนี้ นะครับก็ขันน็อตเข้าไปได้เลย โอเคอันนี้ครับ ไม่ฮะ ไม่ครับเป็นไงฮะเบรก นะครับ นะฮะ นี่ครับ อ่าตอนนี้เราก็มาเปลี่ยน สายเบรก เรามาเปลี่ยนสายเบรกกันนะครับ สายเบรกต้องถอด ตรงด้านหน้านี้ออกนะฮะ อันนี้ก็ เอาที่รองออก ตัวนี้ก็มีน็อตน็อตอยู่ทั้งหมดนะครับ หกตัวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ บางรุ่นก็อาจจะมีสี่ตัวนะครับ แต่รุ่นนี้ นะครับ โอเค รุ่นนี้ วิธีถอดเบรกนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็หมุนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันตรงกัน นะ นี่ถอดออกแล้วครับ นะครับ ตัวนี้ อ๋อลงไปตรงนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อย ไอ้ตัวนี้ก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่มาแล้วครับ นะครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเราก็ ย้อยเข้าไปตรงที่เดิม อืม อืม นะครับ นี่นะครับที่เดิมแล้วเราก็เอามาใส่ เดี๋ยวนะครับผมถอดตรงนี้ก่อน นะฮะถอดตรงนี้ออกก่อนนะ เนี่ย อันนี้ถอดก่อน อันนี้ถอดก่อน เพื่อความง่ายสะดวก โอเค อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็มาใส่อย่างนี้ครับ นี่ นะ นี่ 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 เห็นไหมครับ มันจะ อืม นี่ อันนี้ก็ ก็หมุน หมุนให้มันไปคนละด้านนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค ข้างบนเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ มาข้างล่างนะ ข้างล่าง ข้างล่างเสร็จเราก็ นะครับ เข้าไปด้านใน เอามาร้อย ร้อยใส่อย่างนี้ครับ นี่ครับ ชึบ นี่ครับ ร้อยมาอย่างนี้นะฮะ แล้วใส่สปริงเข้าไปครับ ตัดไปก่อนนะ โอเค อันนี้เราก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราเราก็ปรับ ปรับนะครับ ปรับตัวนี้นะครับ อยู่ที่ว่า นี่นะฮะ โอเค นะฮะ ล้อหมุนง่ายมากเลย ขออีกนิดนึง นะครับ วิธีวิธีการตั้งเบรกก็ตั้งตัวนี้ได้เลยครับถ้าเกิดว่าผ้าเบรกมัน ใช้ไปนานๆผ้าเบรกมันสึกเราก็หมุนตัวนี้เข้าไปครับแบบนี้ฮะ หมุนเข้าไปแบบนี้นะฮะ นะฮะ โอเค นะครับลองเบรกดูเดี๋ยวนะฮะ เออ โอ้ โอเคเลยครับ ทีนี้เราก็ประกอบ ตรงด้านหน้านะครับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะเห็นไหมสาย ตัวนี้ก็จะพอดีเลยครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันดู นะครับว่า ก็เปลี่ยนแล้วนะฮะ เบรกมันจะดีกว่า ของเดิมไหมครับ เรามาลองกันเลย สักครู่นะครับอืม โอ้โห ลื่นเลยฮะ ล้อลื่นเลย นะฮะ เดี๋ยวลองดูตั้งแต่นี้เลยแล้วกันนะ นะ ดูนะครับ โอ้ ล้อตายแล้ว โอ้โหสุดยอดครับ รับรองได้ครับว่าถ้าเปลี่ยน เบรกชุดนี้แล้วนะฮะ รับรอง ยังไงก็อยู่ครับนะ ดิสเบรก นะครับ เหมือนเท่ากับดิสเบรกเลย นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่า ท่าน จะเปลี่ยนเป็นชุดดิสเบรกเนี่ยก็คือต้องใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแค่แม็กตัวนี้นะครับ ก็เอาอยู่ครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจ ก็ลองหาซื้อกันมาลองเปลี่ยนดูนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าท่าน หาไม่ได้นะครับลองเข้าไปใต้ลิงก์นะครับ มีฮะมี อ่ามีร้านที่ ท่านสามารถหาซื้อได้นะครับมีทั้งเส้นเลยครับ นะครับ วันนี้ก็โอเคครับ ขอจบไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม